เคครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเปิดตำนานตีคือ อี พี นี้ผมบอกเลย เป็น อี พี ที่แม่งสูง มูลค่าสูงที่สุดในชีวิตผมละ ณ ตอนนี้นะ เกิดมีสูงกว่านี้ก็ได้ ก็อยากตี แต่ตัวนี้ตามที่ผมบอกครับ มีเด็กคนนึงเขาให้ผมมาฮะ ให้ผมมาใน stream ให้บวกห้ามาเพราะเขาเลิกเล่นแล้ว ให้บวกห้าโคเซ่กับเงินอีกประมาณสองสามร้อยเอ็ม ผมก็จัดตีซะ ขึ้นได้มาบวกเจ็ด คืออย่างที่ผมบอกไปครับ คือของที่น้องเขาให้มาครับ ผมจะเอาไปขายมันก็ใช่เรื่องใช่ไหม เงิน เอ็ม เหลือแค่นี้เจ็ดบวกหนึ่งผมก็ตีครับ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ ล้าน นี่ครับดู stat บวกแปดถ้าผมตีติด ร้อยสิบแปด ร้อยสิบแปด มงร้อยยี่สิบหกอ่ะ ดูดิ ดู stat ดิ กระโดดร้อยยี่สิบสี่ฮะ เข้าแข็งแกร่งร้อยยี่สิบ คือแบบโหดเหี้ยแน่นอน ผมเห็นแบบบางคนแบบใช้โคเซ่ปีนี้ ศูนย์หก ดับเบิลยู บวกห้า มันก็หม่งกระจายแล้วนะ เล่นโหดนะครับ ยิ่งบวกแปดนี่ โอ้โห ดูดิเหลืองอลามเลย พูดอะไรมาก พูดมากมันจะไม่ติด แต่ผมเตียดบวกหนึ่งผมไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้วครับ ให้คนอื่นด่าผมเล่น จริงๆกูก็แอบหวังนะ จริงๆ จริงๆกูก็แอบหวังนะ ไอ้เหี้ย สัส สวัสดีครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ สวัสดีครับ